สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสกายมาศ จันเพ็ชรสี ID 1530207602 เลขที่ 57 วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อ personality นะคะ
Personality เราสามารถจัดแบ่งบุคลิกภาพของผู้บริโภคได้ดังนี้ บุคลิกภาพของคนตามทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของฟรอยด์ อิดจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับการตอบสนองความต้องการขั้นพื้นฐานของร่างกาย เช่น ความหิว 2. อีโก้ เป็นเหตุเป็นผลคำนึงถึงโลกแห่งความจริง 3. ซูเปอร์อีโก้ ด้านศีลธรรมจริยธรรม ความรู้ถูกรู้ผิด บุคลิกภาพตามค่านิยมพื้นฐาน 1. ประหยัดนิยม พิจารณาด้านราคาปริมาณ 2. ทฤษฎีนิยม คือรายละเอียดด้านลึกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ 3. สุนทรีนิยม รูปลักษณ์ การออกแบบ 4. อิงตามสังคม ให้ความสำคัญกับคนรอบข้าง 5. อำนาจนิยม ความโดดเด่นของตนเองที่แตกต่างจากผู้อื่น 6. สัจนิยม ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองเลื่อมใส การแบ่งบุคลิกภาพผู้บริโภคตามการรับผลิตภัณฑ์ใหม่ 1. กลุ่มนวกร เป็นผู้นำในตลาด คือ จะรับสิ่งใหม่ๆ ได้รวดเร็ว 2. กลุ่มนำสมัย เป็นกลุ่มที่ทดลองและเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ต่อจากกลุ่มนวกร 3. กลุ่มทันสมัย เป็นกลุ่มใหญ่ในตลาด 4. กลุ่มตามสมัย ค่อนข้างรับผลิตภัณฑ์ใหม่ช้า 5. กลุ่มล้าสมัย ล้าหลัง ยอมรับสิ่งใหม่ๆได้ยาก บุคลิกภาพตามลักษณะความสัมพันธ์กับสังคมตามแนวคิดคาร์เลนส์ 1. กลุ่มตามสังคม ชอบทำตามที่ผู้อื่นคาดหวัง 2. กลุ่มต้านสังคม ทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความคาดหวังของคนอื่น 3. กลุ่มแยกจากสังคม ไม่ชอบการสมาคม การแบ่งบุคลิกภาพตามแนวคิดคาร์ล จุง 1. กลุ่มเก็บตัว ชอบอยู่ในโลกส่วนตัว 2. กลุ่มเปิดเผยตัว ชอบคบหาสมาคมกับผู้อื่น องค์ประกอบของภาพลักษณ์ของตัวเอง 1. ตนที่แท้จริง เป็นตัวของตนเอง 2. ตัวตนที่ตัวเองมอง เป็นตัวตนที่บุคคลเห็นว่าตนเป็นอย่างนั้น 3. ตัวตนที่คนอื่นมอง บุคลิกภาพของบุคคลในสายตาผู้อื่น 4. ตัวตนในอุดมคติ ตัวตนที่บุคคลปรารถนาจะเป็น ไลฟ์สไตล์ คือรูปแบบของพฤติกรรมของคนหนึ่ง A I O A มาจากคำว่า Activity กิจกรรม I คือ Interest ความสนใจ O คือ Opinion แสดงความคิดเห็น กระบวนการด้านข้อมูลของผู้บริโภคนะคะ การแสดงตัวของสิ่งกระตุ้น ต่อมาการรับสัมผัส ต่อมาการใส่ใจ และการให้ความหมาย การเก็บจำ ความทรงจำระลึกได้ อันสุดท้ายนะคะ ใช้เป็นประโยชน์ ขอบคุณค่ะ